โอ้ย ร้อน อากาศร้อน สวัสดีจ้า มากินลำไยนำกันเด้อนี่ ลำไยลูกใหญ่ๆ โตๆ ซื้อมา 70 บาท หวานๆ นะคะ มากินลำไยด้วยกันจ้า มีมันต้มนำเด้อค่ะ มันต้ม มันต้มก็แซ่บเด้อ มันแครอทนะเนี่ย เดี๋ยวจะกินมันแครอทดูก่อน ปอกเปลือกจักหน่อยนึงเนาะ มันแครอทเด้อนี่ มันแครอท มันต่อเผือก เดี๋ยวจะลองกินมันแครอทดูค่ะ มันจะหวานไหม เหนียว หวานอยู่ เหนียว เหนียวนุ่ม ต้มฮ้อนๆ อันนี้มันต่อเผือก กินมาหลายๆ อย่าง กินมาหลายๆ อย่างโลด มีประโยชน์ อันนี้ก็อร่อย กินมันติดคอ แซ่บ มันแครอท มันอันนี้อร่อย มันแครอท แซ่บๆ หวาน มันแครอทจะอร่อย หัวมันบ่งามดอก แต่ว่ามันหวาน กินทั้งเปลือกก็กินได้ ลำไย กินลำไยก่อนที น้องบีบีไปไหนครับ ลำไยหวานหวาน ลำไยนี่ของแท้เลย หวาน อร่อย ลำไยนี่ของแท้เลย ลูกใหญ่ลูกโต ลูกใหญ่ มาใหม่ๆ ซื้อมาโล 2 ขีด 70 บาท ไม่รู้ตกโลเท่าไหร่ โล 60 บ่ เขาลดเศษมันไปเนาะ หวาน ลำไยนี่ของแท้เด้อ หวาน หน่วยใหญ่ มันก็อร่อย มันแครอทก็อร่อย หวาน มันก็หวาน สีม่วงบ่แซ่บส่ำสีนี่ สีนี่แซ่บกว่า สีนี่หวาน สีนี่บ่ปานใด มันงามซื่อๆ มันต่อเผือก สีม่วง สีม่วง ลูกใหญ่ เนื้อหลาย มาใหม่ๆ อร่อย มาเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มากินลำไยนำกัน เมนูของหวาน เมนูผลไม้ มันเทศก็อร่อย มันเทศแครอทแซ่บกว่าสีม่วง ลำไยก็อร่อย หวาน หน่วยนี่หน่วยใหญ่ๆ ลำไยนี่อร่อยเนาะ เจ้านี้ลำไยหวานหวาน หวานเจี๊ยบ ของแท้ ลำไยของแท้ มาจากจังหวัดใดบุญ ลำไยของแท้ ลูกใหญ่ ลูกจัมโบ้ เม็ดนิดเดียว ของแท้เม็ดนิดเดียว กินมาหลายๆ อย่าง มีประโยชน์ มันแครอทเหนียวนุ่ม ถ้าจะเปรียบเทียบกันเนาะ สองอย่างนี่ อันนี้มันงามซื่อๆ แต่ว่ารสชาติอันนี้แซ่บกว่า มันแครอทแซ่บกว่า หวาน มันแครอท เห็นเขาเอาไปทอดเนาะ มันต่อเผือกเนี่ย เห็นเขาเอาไปทอดเนาะ ทอดคือกล้วยทอด แซ่บๆ หวาน มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินลำไยนำกันจ้า อร่อย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวลำไยหมดถาดค่ะ บ๊ายบายทุกคน โชคดีนะคะ